มายงมายิ้มมาแหละ มาเย็ดนี่มา มา
เอื้อยเอื้อย
หยัง
จะคือเฒ่าแท้
เอาบักห่านี่ มึงสิตายซะบ่
อีหลีเด้เจ้าเฒ่าเฒ่า
เฒ่ามันสิเป็นหยังเฒ่ากูก็มีหี
พอหักอายหลายเลยอกคอยให้ หักจนละใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอทางเกยเขา
มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บเสียบ้าง แล้วมันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว
โอ้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยังไม่หยุดการเจริญเติบโตอีกเหรอ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน
เล่น TikTok มานี่ก็หลายเดือนแล้วนะ แต่ทำไมได้แต่เพื่อน แต่ผัวทำไมยังไม่ได้กับเขา เออ งงจริงไหม นั้นก็หาต่อไป
เต้าเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยหายไปใส่พี่มิดจิลีละเด้อ ไปสิเลอจะได้เราเออเราอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องคมตอนสองเฮาเคียงคู่พี่รม ตอนสองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบก่อน